ก็โอเคทุกคนวันนี้ก็พบช่อง AKR เนาะเช่นเคยวันนี้ช่อง AKR ก็จะมานำเสนอ ห้าวิธีตามจับพี่นั่นเองก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์แชร์ subscribe ด้วยนะโอเคตามจับพี่คือห้าวิธีตามจับเรานี่เองโอเค จะสนุกค่าขนาดไหนก็อย่าลืมไปรับชมในคลิปละไปละ พี่ติ้วพี่ติ้วอยู่ไหน พี่ติ้ว พี่ติ้วอยู่ไหนมาให้น้องจับหน่อยพี่ติ้วพี่ติ้วอยู่ไหนอ่าพี่ติ้วคนน่ารักพี่ติ้วคนแปลกพี่ติ้วคนบ้าพี่ติ้วคนเออมาให้น้องจับหน่อยพี่ติ้วพี่ติ้วมาให้น้องจับหน่อยพี่ พี่ติ้วอยู่ไหนวะ ซุ่มโจมตีหาพี่ติ้วดีกว่า พี่ติ้วอยู่ไหนอะ พี่ติ้วอยู่ไหนพี่ติ้ว พี่ติ้วอยู่ไหน พี่ติ้วอยู่ไหน เออพี่ติ้วพี่ติ้วอยู่ไหน ไม่เจอเลยคนพี่ติ้วหาย ฮะ พี่ติ้วอยู่ไหนอะพี่ติ้วอยู่ไหนอะฮะไอ้เจ้าไก่พี่ติ้วอยู่ไหนอะ พี่ติ้วอยู่ไหนพี่ติ้วอยู่ไหนอะ ฮะพี่ติ้วอยู่ไหนฮะพี่ติ้วอยู่ไหนอะ
อยู่ในใจ
พี่ติ้วอยู่ในใจฮะพี่ติ้วอยู่ในใจ จบเขียวเลย
จบเขียว
เจียวสวัสดีพี่ติ้วสวัสดี สวัสดี สวัสดีพี่ติ้ว ข้างรักพี่ติ้วมากเลยสวัสดีสวัสดี พี่ติ้วอยู่ไหนพี่ติ้วอยู่ไหน พี่ติ้วอยู่ไหนพี่ติ้วอยู่ไหน พี่ติ้วพี่ติ้วอยู่ไหนอ่ะพี่ติ้วอยู่ไหน พี่ติ้วอยู่ไหนพี่ติ้วอยู่ไหนพี่ติ้วอยู่ไหน พี่ติ้วอยู่ไหนอ่ะ ตามหาไม่เจอเลย หาวิธีแล้ว โอ้ เสียงที่ไป ก็โอเคนั้นคนก็จบกันไปแล้วกับห้าวิธีตามหาพี่ติ้วนั่นเองถ้าท่านผู้ชมชอบวิธีไหนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง AKR ด้วยนะท่านผู้ชมไว้มาเจอกันใหม่ละคลิปหน้าถ้าท่านผู้ชมอยากใช้วิธีไหนมาตามจับพี่ติ้วก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะว่าจะมาทำคลิปต่อๆไปละคลิปนี้พอแค่นี้ไปละ say goodbye.